นี้นะคะ
ค่ะ
สาวลาล่าขวัญนภาค่ะ ก็โสดมาพักใหญ่เนาะ
ใช่
แม้ว่าปีหน้าฟ้าใหม่อาจจะมีแฟนแล้วก็ได้คุณผู้ชม
ต้องมีได้ละมั้ง
คืออย่างนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของเธอบอกเลยนะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์เนี่ยปะปนกันไปนะคะ
ค่ะ ธรรมดาของความรัก
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็แยกย้ายแล้วก็ไปเติบโตค่ะ คือสาวลาล่าบอกกับเรานะคะว่าเมื่อก่อนเธอเนี่ยยอมรับว่าใช้ความรักนำพาชีวิตนะคะ คือมีความรักก่อนค่อยมุ่งไปที่งานค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะขอเป็นคนใหม่ค่ะ ขอใช้การงานให้นำพาไปหาความรัก ซึ่งก็เชื่อว่าสักวันจะต้องเจอคนที่ใช่แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องที่หมอดูที่รู้จักที่สนิทกันเนี่ยก็ทักเนาะบอกว่าปีหน้าลาล่าจะมีรักครั้งใหม่เนี่ยเจ้าตัวยืนยันว่าถ้ามีจริงก็ happy ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ปิดกั้นแล้วก็ไม่เข็ดด้วย แต่สิ่งที่โฟกัสมากที่สุดและก็อยากทำให้สำเร็จ นั่นก็คือเรื่องงานนั่นเองค่ะไปฟังสาวโสดเปิดใจหน่อยค่ะ
ก็ มีคนทักก็ทักมาอยู่ว่าเขาให้เลือกงานก่อนเมื่องานสำเร็จเดี๋ยวเขาจะนำพาไปเจอเองเอาความจริงที่พูดเลยตอนนี้มันยังเป็นแผลแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยคือถ้าเข้ามาตอนนี้คืออยากคุยแบบเพื่อนๆแล้วก็สบายๆอ่ะเรารู้เลยว่าเราเป็นคนรักคนเร็วถ้าเข้ามาอีกอ่ะมันก็กลัวอยู่นะกลัวจะเผลอใจไปรักเขาอีกใช่ก็เลยว่าวันนี้ขอทำหนึ่งอย่างให้ตรงนี้มันสำเร็จสักทีเถอะเรื่องการงานตรงนี้นะ ไม่เข็ด ไม่เข็ดแต่ขอเวลาหน่อยอยากมีคนรักและอยากรักใครสักคนหนึ่งที่รักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแต่ขอเวลาที่แน่ๆชัดๆแล้วขอให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชีวิตที่มั่นคงกว่านี้ก่อนเราถึงจะมีรักที่มั่นคงได้
แล้วเป็นไอดอลเลยนะคะ มีชีวิตที่มั่นคงแล้วถึงจะมีความรักที่มั่นคงตามมาติดๆเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมข่าวดีขอเปลี่ยนภาษาสักนิดก่อนขอเปลี่ยนภาษาสักเล็กน้อยก่อนหลายคนบอกว่าอะไรรู้ไหมการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐดิฉันบอกเลยว่าขอเปลี่ยนไหมการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐว่า
มาเลย ค่ะ ไม่มีโรคไปร่ำประเสริฐ อันนี้ก็จริ
คุณผู้ชมในเรื่องจริงนะนักร้องสาวใต้นี่และพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมมาโนรามาเจอสาวโนราสาวโนราละใจ
ง
น้องบิวกัลยาณีค่ะอุ้ยทำงานแทบตายคุณผู้ชมล่าสุดปลดหนี้บ้านได้แล้วไอ้ยะดีใจขาด
ชอบคำว่าไอ้ยะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าโนราวัดท่าแค่นี่แหละดลบันดาลให้เจ้าภาพจ้างงานฮัลโหลกริ้งบิวว่างปะ แล้วบอกเลยว่าชีวิตช่วงนี้ปังไม่ใช่เล่นคุณผู้ชมขาสำหรับนักร้องสาวบิวกัลยาณีซิงเกิลใหม่ก็มาแล้วให้แฟนๆได้ติดตามกันกับบทเพลงที่มีชื่อว่าสตรีสตอ เป็นบทเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นสาวใต้ที่จริงใจอันนี้ไม่ได้ด่าใครนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เลือกเพลงเองออกแบบ MV เองปัจจุบันเนี่ยเป็นตลกที่ร้องเพลงได้ แล้วก็มีวงดนตรีเป็นของตัวเองด้วยครบรถมาเลยแพ็คคู่กันมานี่กับสาวนี่หนุ่ยสุวีน่านี่นะเขาขยันรับงานตอนนี้คุณทำงานแล้วมันต้องเห็นผลนี่ปลดหนี้บ้านได้แล้ว
อ๋อ โอ้โห
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อเลยว่านอกจากตั้งใจทำงานแล้วบุญบารมีข้องล่วงปู่ทวด
อ๋อ
พอแก ที่กราบไหว้แล้วรู้สึกว่างานมันปังคุณผู้ชมแล้วได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
งานที่ไม่ค่อยได้ทำเลยจู่ๆเจ้าภาพจ้างบิวกัลยาณีเฉยเลยอะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้ยิ้มได้กว้างกว่าเดิมค่ะเพราะว่าปลดหนี้บ้านได้สำเร็จแล้วไปบนบานกับมโนราวัดท่าแคจังหวัดพัทลุงบอกเลยว่าถ้าปลดหนี้ได้เดี๋ยวจะมาแก้บนเซ็ตใหญ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล แต่เนี่ยเชื่อมาก <laughs> จริงๆบนไว้ แล้วก็ได้ละกำลังจะกลับไปแก้ หลังจากที่ไปโปะเขาแล้วก็เบา <laughs> ตอนนี้เบาๆ อยากได้งานใหม่จะไปไหว้เพื่อที่หาก้อนใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงดลใจแหละเจ้าพงเจ้าภาพให้นึกถึงเราอะไรเงี้ยค่ะ
นี่เป็นไงสุดยอดเลยพี่น้อง
ค่ะ อ๋อ
คนต่างจังหวัดคุณผู้ชมมาทำงานเก็บเงินในกรุงเทพเนี่ยเราเข้าใจหัวอกนะรวมไปถึงคนกรุงเทพด้วยที่เหนื่อยจากการทำงานกันทุกวันพอมันไม่มีหนี้แล้วเนี่ยหลับสบายนาฬิกาปลุกก็ไม่ต้องตื่น
ค่ะ ค่ะ นี่แฟนๆชื่นชมนะว่าพี่เชอรี่อ่านข่าว
ค่ะ